ผีนี่มันสิเข้าคนทางทวารทั้งเก้า คันทวารบ่เปิด หาหม่องเข้าบ่ได้ มันก็สิเข้านำบาดนำแผล นำรูขุมขนไปจั่งซั้น นั่นล่ะ คนจั่งขนคิงลุก บัดยามมีวิญญาณมาซูน คันเจ้ารู้สึกแบบนี้อยู่ บ่แน่เดะ อาจสิมีผีพวมหาทางเข้าเจ้าอยู่ก็ได้ ก่อนสิไปฟังก็กดไลค์ให้แอดพลเทื่อแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ปอบอาละวาดไปรอบแรก มันก็เว้นอยู่เป็นอาทิตย์ คนก็ว่าบ้า บ่แม่นมันไปแล้วติว่าซั่น ย้อนมันเป็นปอบจร หาเกาะรถเกาะลาคนไปทางใดก็ได้ แต่ว่าผัดได้ข่าวว่ามันไปหากินคนในหมู่บ้านข้างๆกันนี่ มันสิอยู่เลิกเข้าไปอีกจักหน่อย หมู่บ้านนั่นก็สิเป็นหมู่บ้านใหญ่เติบคือกัน พ่อใหญ่ปิงลาวเลี้ยงหมู หมูลาวหลายเด้ ผู้ใดมีงานมีการทางใดนี่ ก็ไปเอาอยู่บ้านลาวนั่นละ สมัยนั้นคนก็บ่ได้นิยมเอาหมูมาใส่งานส่ำงัวปานใดดอก แต่ว่าลาวก็ขายได้เรื่อยๆ ทีแรกก็เลี้ยงอยู่หลังบ้านนั่นละ แต่ว่านับมื้อหมูมันผัดหลายขึ้น ขี้หมูก็แฮ่งเหม็น ลาวก็เลยต้องย้ายไปอยู่ท่ง มันก็สะดวกดีกว่ากัน บ่ต้องยากนำผู้ใด ลาวมีแม่หมูอยู่หลายโต ก็เพาะพันธุ์เองเลี้ยงเองแหน่ไปซั้นแหล้ว ลาวมีโรงสีพร้อม ใช้รถอีแต๋นแหล้ว หาแก่ข้าวนำบ้านคนไปสี สมัยนั้นค่าสีข้าวสอบละ 2 บาท สีแล้วแล้วลาวก็ส่งให้พร้อม คนใช้บริการลาวดี ย้อนเจ้าอื่นนี่ เฮาต้องแก่ไปให้เด้ เพิ่นจั่งสี ค่าสีก็ท่อกัน พอไปฮับข้าวมาแล้ว พ่อใหญ่ปิงก็สิเปิดโรงสีข้าว สีไปได้แหน่ก็เสียงดังซืด ลาวก็แยงหูฟัง ว่าเสียงมันมาแต่ทางใด สายพานเครื่องมันคือดังแปลกๆวะ บ่ทันได้โดนก็มีเสียงขึ้นอีก ซืด เอ๊ะ เสียงมันมาแต่ทางใดกันแท้ ลาวก็ย่างฟังเสียงไปเรื่อย แต่ว่าเสียงมันก็เงียบ เครื่องสีข้าวมันเสียงดังเนาะ ไผเว้าหยังก็บ่ได้ยินดอก ต้องออกไปเว้ากันข้างนอก อยู่ดีๆ เมียลาวก็ย่างมาฮ้องเอิ้นลาว ลาวก็บ่ได้ยินเด้ แต่ว่าตามันผัดแนมไปเห็นพอดี ลาวก็เลยย่างออกมา มีหยังล่ะเฒ่า ข้อยบ่ได้ยินเสียงเจ้า พ่อใหญ่ปิงว่า พ่อใหญ่เกิดลาวสิเอาลูกเขยมื้อฮือนี่ ลาวมาถามซื้อหมูเจ้านี่ พ่อใหญ่ปิงก็ย่างไปปิดเครื่องสีข้าวไว้ซะก่อน ออกไปหาพ่อใหญ่เกิด พ่อใหญ่เกิดนี่ลาวเป็นผู้ซอยพ่อใหญ่บ้าน อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งบ่ไกลกันดอก เอ้า ว่าจั่งใดก็พ่อ สิเอาหลายปานใดเกาะ ว้าย ว่าแขก 200 สิต้องได้จักโตล่ะเฮ้อ พ่อใหญ่เกิดลาวก็กาบ่ถืกเนาะ ย้อนหัวแต่สิได้เขยแรกนี่ล่ะ นำบ้านนำเมืองเขา โอ้ งานใหญ่อยู่ตัวนี่ มันต้องสองตัวพู้นแล้วจั่งสิพอ เทิงลาบเทิงก้อยก็สิเบิดพอดี คันหลายกว่านั้นมันก็สิเหลือ จั่งเฮ็ดแนวอยากแนวกินอื่นตื่มเอาเด้อพ่อ ถึงสิอยากขายได้หลายโต แต่ว่าพ่อใหญ่ปิงเลาก็บ่ได้ยัดเยียดให้ลูกค้า คนก็เลยมักเลาจั่งซี้ละ สิให้ข้อยเฮ็ดให้หรือซุมเจ้าสิไปเฮ็ดเอง เลาสิมีบริการชำแหละให้พร้อมเด้ คิดเงินตื่มกันหน่อยหนึ่ง ว้าย กูบ่มีผู้เฮ็ดให้ดอก ให้มึงคิดค่าเฮ็ดมาโลดตามสะดวกเลยเด้อ แล้วก็จั่งเอาไปให้กูมื้ออื่นแลงนั่น สั่งความจ่ายเงินกันเสร็จสรรพก็แล้วกันไป ตกมายามกลางคืน หมาเลาสามโตก็เห่าแข่งกัน มันเป็นเห่าแปลกๆจั่งใดบุ เลาก็เลยออกมาส่องเบิ่งคอกหมู ก็บ่เห็นหยังผิดสังเกต แต่ว่าเลาได้ยินเสียงซืดลอยมานำอากาศ เลาก็แยงไฟส่อง ว่างเปล่า หมาสามโตเลาก็ยังเห่า อวยหน้าไปทางหลังคอกหมู พอบ่เห็นหยังผิดสังเกตเลาก็เลยเข้าไปนอน ฮอดมื้ออื่น ตอนบ่ายๆ พ่อใหญ่ปิงก็จัดการเฮ็ดหมูให้ลูกค้า ซอยกันกับเมียเลานั่นละ พวมเฮ็ดอยู่ก็ได้ยินเสียง มาอีกแล้ว เลาก็เลยหยุดฟัง เสียงคือยังมื้อวานเลยวะ เลาคิด ผ่านไปคราวหนึ่งมันก็ดังใหม่ เสียงหมาก็เห่า แต่ว่าก็บ่ได้เห่าแบบตั้งอกตั้งใจปานใดดอก เป็นเสียงฮ้งขึ้นบางบาดแล้วก็เซา แสดงว่าบ่แม่นเสียงเครื่องสีข้าวติ เลาคิด ก็เฮ็ดหมูไปจนว่าแล้วพู้นละ ก็พากันขนขึ้นไปใส่รถสิไปส่งพ่อใหญ่เกิด เหลือคุเครื่องในวางไว้เทิงเตียงสองคุ หันมาว่าสิยก เอ้าเฒ่า ไส้หมูซุมหนึ่งไปไสนี่ ว่างหั้นก็คือเห็นอยู่ ก็คือบ่ได้เอาไปไส พ่อใหญ่ปิงเหลียวเบิ่ง คุหนึ่งบ่เห็นไส้หมูอยู่ในหั้น ตั้งแข็งแรงอยู่หั้นแหล้ว ห่วย มันมีสองคุเนาะ มันสิเสียไปไสคุหนึ่ง เลาก็หาแล้ว หาเทื่อมีหมาคาบแล่นว่าซั่น ไส้หมูสองโต ฮีดขี้ฮีดหยังออกแล้ว มันก็สิได้เต็มคุถังใหญ่พู้นเด้ แต่ว่าเลาแบ่งเป็นสอง ตามจำนวนโตมันนั่นละ ห่วย เสียไปไสเร็วแท้วะ ว่าซั่น หือ ก็อยู่นำกันนี่มาถามเฮ็ดหยังล่ะ เอ้า เจ้าบ่เห็นหมาคาบแน่บ่ สองผัวเมียก็พากันย่างหา เทิงย้านลูกค้าว่า เหลียวเบิ่งหมาเจ้าของก็นอนเฝ้าอยู่เล้าหมูบ่ได้มาทางพี้เนาะ คันเป็นหมามันสิต้องพวมกินอยู่เด้ บ่ทันได้เบิดง่ายดอก แต่ว่านี่ผัดบ่แม่น เสียงดังมาอีกแล้ว ลาวว่าแม่นมาแต่ทางป่ากล้วยหลังคอกหมูแท้ๆ ลาวก็เลยย่างไป ผู้เมียก็สิย่างนำ เจ้าไปเฝ้าหมูไว้ มันสิเสียอีกเด้อ จับได้ด้นฟืนอยู่ข้างคอกหมูซะแล้ว หมาลาวก็ฮู้งานฮู้งาน แล่นนำหน้าลาวไป เข้าไปทางป่ากล้วย แต่มันผัดพากันเบรกอย่างไว แล้วก็เห่าสวดสวดดากสิสวดเอา แม่นหยังน้อ พ่อใหญ่ปิงเริ่มย้าน หาเทื่อเป็นแนวบ่ดี ลาวก็ค่อยๆย่องอย่างระวัง คันมันพรวดพราดออกมานี่ ด้นฟืนในมือลาวนี่แหล้วสิฟาด ย่องไปใกล้สิฮอดหม่อง ลาวก็แล่นคัดลาดเข้าไป เห็นแต่ตีนป้าสินแล่นลึบไปทางกอกล้วยอีกกอ ลาวก็แล่นนำ ไปฮอดกอนั่นก็บ่เห็นไผ ลาวก็แล่นไปทางกอใหม่ก็บ่เห็นไผ ย่างวนอ้อมเบิ่งเบิดก็บ่เห็นคน ห้วย ไปไสเร็วแท้วะ เกิบบ่ใส่ว่าหั่น มันสิไปไสได้อีก เลยป่ากล้วยออกไปหั่นก็สิเป็นท่งนาแล้ว บ่ได้มีหม่องให้ลี้ แต่ว่าก็บ่เห็นเงาไผจักคน ย่างคืนมา หมาลาวเนี่ยเห่าอยู่หม่องเก่านั่นละ บ่ได้แล่นมานำ เหลียวเบิ่งเห็นใบตองแห้ง มันมีฮอยน้ำคาวหมูหยดอยู่เนาะ หลายเติบพู้นละ แต่ว่าแฮ่งบ่เห็นไส้หมูดอก แสดงว่ามันมาลักเครื่องในหมูไปกินเด้นี่ คราวหนึ่งลาวก็ได้ยินเสียง พร้อมกับเสียงใบตองแห้งถูกเหยียบ อยู่กอกล้วยที่ลาวเห็นตีนสินแล่นหลุบไปนั่นละ พ่อใหญ่ปิงกำด้นฟืนแน่น แล่นไปเบิ่งทางหลัง บ่เห็นไผ แล่นอ้อมมาทางซ้าย ทางขวาก็บ่เห็นหยัง แต่ว่าหมาลาวเนี่ยก็เห่าบ่เซา คราวหนึ่งก็มีเสียง ดังอยู่ใกล้ๆลาวนี่ละ แงกหน้าแงกหลังบ่เห็นหยัง พ่อใหญ่ปิงก็ฟ้าวย่างกลับมาหาเมีย เบิ่งสีสิบ่ปลอดภัยปานใดแล้ว ลาวก็สั่งให้เมียเฝ้านาไว้ ส่วนเจ้าของก็ไปส่งหมูให้พ่อใหญ่เกิด ไปฮอดก็ได้ลดราคาให้ลูกค้านั่นแหล้ว ไคแน่ว่าพ่อใหญ่เกิดลาวผัดเป็นคนบ่เรื่องมาก จากนั้นก็ฟ้าวกลับไปเกียหมู ทางพ่อใหญ่เกิดได้ของมาแล้ว ลาวก็เอาใส่ถังน้ำแข็งใบบักใหญ่สองใบ แช่ไว้ท่ามื้ออื่นเช้า ซุมเตรียมงานก็สั่วสิแล้วเดิกพู้นละ พ่อใหญ่เกิดลาวตื่นเต้นเนาะ นอนบ่หลับ นอนแคงไปแคงมา บ่ทันโดนก็มีเสียงหมาเห่า เสียงมันมาตั้งแต่ทางหลังครัวลาว ก็คิดว่าแม่นซุมจัดงานซั้นติ ครัวหากินยามเดิกว่าซั้น ก็เลยบ่ได้ใส่ใจ แต่ว่าหมามันผัดเห่าบ่ลง หาลางบาดก็หอน คราวหนึ่งก็เสียงดังโป๊ะโป๊ะคือยังคนเอาด้นฟืนเคาะเหล็ก ห่วย นอนบ่หลับก็เดคอลงมาส่อง เห็นหยังลุบๆอยู่ทางสวนกล้วยหลังบ้าน เป็นคือหมาดำนี่ล่ะ สงสัยสิหมาบักหมีติ ลาวคิด ย้อนลาวมีหมาดำอยู่โตหนึ่ง เสียงมันย่างควกควกเหยียบใบตองแห้ง คราวเดียวก็เงียบ ลาวก็ส่องเบิ่งคราวหนึ่ง บ่ได้ยินเสียงติง สงสัยบักหมีมันสิไปนอนอยู่เลาะป่ากล้วยว่า ว่าซั่น ก็เข้าไปนอนต่อ พอจักตี 3 ซุมแม่ครัวพ่อครัวก็ฟ้าวพากันตื่น มาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน ผู้แรกก็แม่นแม่เจ้าสาวนี่แหล้ว เมียพ่อใหญ่เกิดนั่น ย่างเข้าไปในครัว เหลียวเห็นฝาถังน้ำแข็งมันเปิดอ้าอยู่เนาะ ฮ้องเอิ้นผัวมาเบิ่งซั้นแหล้ว พ่อใหญ่เกิดมาพ้อถังน้ำแข็งถูกงัด บ่มีอย่างอื่นผิดปกติ มีตั้งแต่ไส้หมูกับเครื่องในเสีย เบิดแอดแหลดบ่ยังจักตอน ฮึ จะเอาจั่งใดล่ะบาดนี่ ลาบหมูบ่มีตับมันจะเป็นลาบหมูได้จั่งใด พ่อใหญ่เกิดจ่ม เหลียวเบิ่งหน้ากัน มันเสียไปไสแท้ล่ะว่าซั่น ซุมผู้ชายก็พากันย่างนำฮอยแหล้ว แต่ก็บ่เห็นหยังผิดสังเกต ซุมจอบทว่าผีปอบก็บ่น้อย จนซุมย่างนำหานี่บ่กล้าไปต่อพู้นละ ซ่างมันเถาะว่าซั่น บ่ใส่ก็บ่ใส่ ซุมเฮ็ดแกงก็เฮ็ด ซุมฟักเนื้อไว้ถ้าลาบก็ฟัก เสียงมีดอิโต้กับบังตอฟักหมูโป๊ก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  ดังมาแต่ทางเฮือนงาน พอสวยมาแหน่ ได้เวลาอันเป็นมงคลละฤกษ์ก็เริ่มพิธี เสร็จแล้วก็พากันกินข้าวกินน้ำเนาะ ปูสาดกินนำเดิ่นละ ฮ่มไม้แหน่ไปจั่งซั้น บ่ทันโดน ได้ยินแต่เสียงซุมอยู่ในครัวฮ้องด่าแม่ใหญ่อันหนึ่ง เจ้าคือมาตักหลายเที่ยวแท้ ตักไปว่าหั้นก็ตั้งว่าหลาย ว่าซั่น แม่ใหญ่อันนั้นลาวเป็นคนไทบ้านใกล้ๆนี่ละ ลาวหิ้วต่าหมากมาแต่เช้าๆ มีคนเห็นว่าลาวนั่งจอบอยู่เลาะหั้นละ เลาะครัวนั่น ตั้งแต่โดนๆ พุ้น เห็นคนมาตักแนวกินบาดใดลาวก็สิย่างมาตักนำ แล้วก็บ่เอาไปกินนำหมู่เด้ พู้น ไปนั่งกินอยู่ผู้เดียวในป่ากล้วยพู้นน่ะ ที่สำคัญก็คือ ป่นปลาลวกผักลาวบ่เอา ลาวตักเอาตั้งแต่ลาบดิบจนว่าสวดโจโก้ กินในดอกพร้อม ใช้มือนี่แหล้วฟายกิน พ่อใหญ่เกิดก็ย่างมาเบิ่ง ห้วย แม่ใหญ่ง่า เจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้ล่ะบาดนี่ เจ้าไปตายอึดตายอยากมาแต่ไส พ่อใหญ่เกิดลาวสงสัยเด้ ย้อนแม่ใหญ่ง่านี่ บ้านลาวเป็นคนมีหน้ามีตาพู้นละ ไฮ่นาสาโทก็บ่ได้น้อยๆ มื้อนี้คือทรงเป็นต่างๆ พอย่างไปฮอด ก้มส่องเบิ่ง แม่ใหญ่ง่าก็ม่านตาขึ้นมาเบิ่งลาว ว้าย พ่อใหญ่เกิดนี่ถอยหลังทันทีแหล้ว มันแม่นแม่ใหญ่หง่าอีหลีอยู่ติสู คือเป็นจั่งซี้ ว่าซั่น ซุมอยู่นำกันก็พากันย้าน ตาแม่ใหญ่หง่ามันเป็นเหลียกๆกำๆ เหลียวเบิ่งท้องลาวเป็นอุ่นโยน ก็ยังกินมาหลายคักนี่ล่ะ แต่ว่าคราวเดียว มันผัดแฟบลง คือยังคนบ่ได้กินหยังนี่ล่ะ ห่วย ก็ว่าแม่นแล้ว บ่แม่นลาวถืกปอบเข้าติ ว่าซั่น ย้อนถามจั่งใดลาวก็บ่ปาก คนมาหลายแม่ใหญ่หง่าลาวก็ย่างหนี ถิ่มต่าไว้ข้างกอกล้วยนั่นแหล้ว พอยามมื้อแลง ผัวกับลูกกลับมาเฮือน บ่ทันได้เห็นแม่ใหญ่หง่ากลับมา ก็พากันออกหาอีก พู้นแล้ว กลับลงไปท่งก็บ่เห็น ซุมไปงานกินดองมาก็เว้าสู่ฟัง ก็พากันเป็นห่วงลาวหลายเนาะ บ่เห็นลาวแต่มื้อวานพู้นแหม บ่ได้หลับบ่ได้นอนย้อนหาลาวตั้งแต่มื้อคืนแล้ว จักว่าเสียไปทางใด ตัดมาทางพ่อใหญ่ปิง ลาวล้างคอกหมูแล้วก็เกี่ยข้าวยามมื้อแลง พวมผสมฮำเข้าไปแล้วก็กกไว้ใส่กัน ลาวก็ได้ยินเสียงฮ้องเจี๊ยก หมาลาวอยู่หั่นก็พากันผลูดเห่า พ่อใหญ่ปิงตื่นเสียงเจี๊ยก แล้วยังสิมาตื่นเสียงหมาเห่าอีก ลาวก็เลยไล่ แต่ว่ามันก็บ่เซาเห่า เห่าไปทางกอกล้วยหว่างมื้อวานนี่ละ มื้อนี้มันผัดเป็นมื้อวันโกน ข่าวเรื่องปอบก็แฮ่งมีให้ได้ยินแหน่ พ่อใหญ่ปิงก็ฟ้าวเกี่ยหมูให้มันแล้ว อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ขึ้นเฮือนน้อย นอนจอบแต่ฟังเสียงแปลกๆ ย้อนตอนอาบน้ำลาวก็ได้ยินเสียงฮ้องเจี๊ยก ผสมกับเสียง <sniffs> ห้วย ลิงอยู่ไสมาอยู่นี่น้อ บ้านนี่ก็บ่เคยมีจักเทื่อเด้ล่ะ ลาวว่า ตกหว่าง 3 ทุ่มนี่ละ เสียงหมูน้อยในคอกลาวก็ฮ้องอีดอีดอีด พ่อใหญ่ปิงจับได้มีดอิโต้กับไฟฉาย ส่องไปทางคอกหมู หมาลาวมันบ่เห่าเด้บัดนี้ มันหอน ลาวก็แฮ่งขนคิงลุก เสียงหมูน้อยลาวก็ฮ้องบ่เซา ห้วย ไปฮอดเห็นตั้งแต่เงาคนคุมุมคุมุม พวมแล่นคุบหมูน้อยลาวอยู่ในคอกเนาะ แม่หมูกับลูกพากันแล่นอ้อมคอกวนไปวนมา มึงหยุดเด้อ สิมาลักหมูกูติ ว่าซั่น พวมเดมีดอิโต้ขึ้นละ เห็นแต่แม่ใหญ่หง่าหันหน้ามา ยิงแข้วใส่ลาวเนาะ จากนั้นกระโดดไวข้ามคอกหมูลาวไป แล่นไวปานนักกีฬา ห้วย คอกหมูสูงกะด้อ ผู้เฒ่าผู้น้อยๆคือสิโดดได้วะ พ่อใหญ่ปิงคิด ส่องไฟนำดากแม่ใหญ่หง่าไป เห็นแต่ตีนไวๆเกิบบ่ใส่ มาคือตีนที่เห็นหว่างแลงวานแท้ ว่าซั่น พ่อใหญ่ปิงคิด แต่ว่าลาวแปสิหดไฟฉายกลับบ่ทัน ย้อนมันมีก้อนอิหยังดำๆสองก้อน กลิ้งนำดากแม่ใหญ่หง่าไปนำ ปอบติ ลาวบ่กล้าคิดแฮง ย้านมันได้ยิน กลับคืนมาเบิ่งหมูเจ้าของ หมูน้อยลาวนอนตายสองโต เบิ่งแล้วก็หัวตาตาย โตมันยังเป็นแหลวๆอยู่ แต่ว่ามีโตหนึ่งคือยังฮอยเล็บแหลมๆนี่ล่ะ ข่วนอยู่ท้อง สามฮอย บาดเลิกเติบอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยัง เห็นมันยังย่างได้อยู่เนาะ ลาวก็เข้าไปในคอก แต่ว่าหมูลาวผัดแค่แค่ มันสิแล่นตำลาวแหล้วแม่มันนั่น ก็สิย้อนตื่นแม่ใหญ่หง่าซะใดบุ สั่วสิจับลูกมันได้ก็โดนเติบ หาทิงเจอมาใส่บาตรให้ ขี้เถ้าฮ้อนๆ หว่างแลงแล้วโปะทับลงไป พ่อใหญ่ปิงบ่ได้นอนดอกคืนนี่ เฝ้าคอกหมูอยู่เบิดคืน สั่งเมียอัดเฮือนดีๆแล้ว ไคแน่ว่าปอบมันบ่กลับมาอีก ตื่นเช้ามาเกียหมูแต่เช้า จากนั้นก็ดิ่งไปบ้านแม่ใหญ่หง่า ไปเห็นพ่อใหญ่สูนผัวแม่ใหญ่หง่ากับลูก นั่งค้อหม้อแค่แม่อยู่ใต้ล่างเฮือน ห้วย เป็นคือยังบ่ได้นอนแท้ล่ะพ่อใหญ่ แม่ใหญ่หง่าอยู่เฮือนบ่ มาฮอดลาวก็ถามเลย ซุมไทเฮือนได้ยินจั่งซั้นก็พะลูดถามขึ้น เจ้าเห็นอีแม่บ่น้า ซุมข้อยหาเบิดคืน ลูกสาวว่า ลาวก็ไปหาลักกินหมูน้อยข้อยแหล้วอยู่ท่งเมื่อคืนนี่ พ่อใหญ่ปิงว่า ห้วย ไปจั่งใดมาจั่งใดบ่มีผู้ฮู้ แต่ว่าแม่ใหญ่หง่านี่ มื้อวานยามมื้อเช้า ลาวก็ยังใส่บาตรดีๆอยู่เด้ ตอนใส่บาตรอยู่นั่น หลวงพ่อผัดเว้าหยังแปลกๆ เจ้าเอาหมาไปไว้เทิงเฮือนอยู่ติล่ะแม่ใหญ่ เอ้า แล้วได้ลิงมาแต่ไสมาเลี้ยงล่ะ แม่ใหญ่หง่าได้ยินจั่งซั้นลาวก็ตื่นแล้ว เขาก็แฮ่งว่าผีปอบอยู่เนาะ คนบ้านลาวนี่ก็ไปยิงหม้อปอบนั่นละ ลาวก็บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ดแล้ว ใส่บาตรแล้วก็ฟ้าวเข้าเฮือนปิดประตูเฮือนมิดซีลี ผู้ผัวก็สงสัย ย้อนข้าวเช้าบ่ทันได้กินอยู่เนาะ แม่นหยังล่ะเฒ่า ปิดเฮือนปิดซานเฮ็ดหยัง หาแนวกินมาทำแหม ข้อยสิฟ้าวออกไปล่ามงัวนี่ พ่อใหญ่สูนลาวว่า ซุมลูกลาวก็หาแนวอยากแนวกินมา แต่ว่าบ่เห็นแม่ใหญ่หง่าออกมากินข้าว ก็นำขึ้นไปเอิ้น แม่ใหญ่หง่าก็ย่างออกมา เว้าความหลวงพ่อสู่ผัวกับลูกฟัง เพิ่นก็ว่าแม่นหลวงพ่อเว้าหยอกติว่าซั่น ได้ยินแบบนั้นแม่ใหญ่หง่าลาวก็ใจดีขึ้น นั่งกินข้าว พวมสิกินแล้วแล้วละ อยู่ดีๆ คำข้าวก็เหี่ยลงจากมือลาวป๊อก ซุมลูกกับผัวก็พากันเหลียวเบิ่ง ลาวบ่ปากบ่เว้าเด้ อยู่ดีๆ ลุกกึ่งจึงขึ้น ถือได้ต่าหมาก ย่างออกส้นเฮือนไป ห้วย เจ้าจะไปไสล่ะเฒ่า อิ่มแล้วหรือข้าวน่ะ ผัวถาม แต่ว่าแม่ใหญ่งาก็บ่ตอบ ซุมลูกซุมผัวเนี่ยก็บ่ได้หัวซาดอก พากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ จนว่าค่ำกลับมาเฮือนก็บ่เห็นลาว ก็ได้นำหากันนั่นแหล้ว พอเอาเรื่องราวมาซาวใส่กัน ก็ได้ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้ว นำหาแม่ใหญ่งาแปะเคิ่งมื้อ นายหวัง บ้านเพิ่นอยู่ข้างวัด เพิ่นพวมเฮ็ดแนวกินสวย พวมต้มปลาป่น ได้ยินเสียงหมาเห่า บ้านลาวซะแท้ก็บ่มีหมาดอก สิแม่นหมาบ้านแม่ใหญ่ข้างๆ นั่นล่ะ คราวหนึ่งก็ได้ยินเสียงไก่มันกะตาก กะตาก กะตาก ลาวเลี้ยงไก่ตีไว้บ่หลายดอก หว่างสี่ห้าซุ่มนี่ละ ห้วย บ่แม่นแมวมากวนไก่บ่ ว่าซั่น ลาวก็ออกมาส่องเบิ่ง เห็นแต่หลังคนมุบไม้มุบไม้ ก้มๆ เงยๆ ส่องๆ อยู่เลาะซุ่มไก่ บ่ทันโดนก็ได้ยินเสียงไก่มันฮ้องอ๊อก ตีปีกปึ๊บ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  ห้วย คนมาลักไก่ลาวติซั่น ว่าซั่น สากในมือก็ถือกำแล่นออกมา พอมาเห็นหยัง แม่ใหญ่งาพวมจกไส้ไก่ลาวกินอยู่ หมามันเห่า เห็นแต่ลาวหันมาเลียปากแลบแลบ ลาวก็เฮ็ดเสียง <sniffs> สูดน้ำลายเจ้าของหั้นนะ ว้าย นายหวังก็ฮ้องเอกอาก ไทบ้านใกล้ๆ ก็พากันออกมาเบิ่ง ว้าย เจ้าคือเฮ็ดจั่งซั้นล่ะแม่ใหญ่งา เจ้าคือได้มาหากินไก่ดิบจั่งซี้ ซุมไทบ้านฮ้องถามลาว แม่ใหญ่งาบ่ปากบ่เว้าหยังแหล้ว ยิงแข้วใส่คน เฮ็ดท่าคือจั่งลิงนี่ละ ยืนขากลางๆ หลังโก่งๆ โยกไปทางซ้ายแหน่ทางขวาแหน่ เจ๊ยก เสียงลาวเฮ็ด ว้าย คนดีๆ จั่งใด๋มาเป็นจั่งซี้ ไทบ้านว่า นายหวังก็ย่างเข้าไปสิยาดเอาไก่ในมือลาว ปาด ไก่ตีเบอร์ 1 ลาว กลายเป็นแนวกินเที่ยงแม่ใหญ่งาไปแล้ว ผู้แม่ใหญ่งากระโดดถอย เจ๊ยก ยิงแข้วขู่ บ่ให้คนเข้าใกล้ คนก็พากันถามลาว ก็บ่มีเสียงตอบ นอกจากเฮ็ดเสียงลิง บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ด ก็ได้พากันไล่จับ แต่ว่าแม่ใหญ่งาลาวนี่แล่นไวคัก คนเบิดคุ้มซอยกันดัก ลาวแล่นลอดซองนั่นซองนี่ หาลางเทื่อก็โดดขวมโอ่ง พากันแล่นคุบลาวก็หลบปั๊บปั๊บ บ่มีคนจับลาวได้ แต่ว่าลาวผัดแล่นไปลอดใต้ง่าต้นหนาด แม่ใหญ่อันหนึ่งลาวปลูกไว้ในสวน ปนอยู่กับต้นมอน สิแม่นเหลียวบ่เห็นถนัดซะใดบุ อยู่ๆ เห็นแต่ลาวล้มตึงลง แปแม่นสิสวนบ่ทัน บ่ซั้นนี่หัวลาวฟาดแท้ๆ โอ้ย นำตนนำโตลาวนี่เหม็นกุยคาว จักไปเกียกหยังมาแหน่แหล้ว น้ำก็บ่ได้อาบสองมื้อ แม่ใหญ่งา เจ้าเป็นอิหยัง ไทบ้านพากันปลุก แต่ว่าก็บ่กล้าปล่อยเด้ ย้านลาวโดดหนี เห็นตาลาวมืนตาขึ้น เฮ็ดหน้างงๆ แนมหน้าผู้นั้นผู้นี้ พอเหลียวเห็นหน้าลูกกับผัว แม่ใหญ่หง่าก็ฮ้องขึ้น เอ้าเฒ่า ข้อยเป็นหยังนี่ คือพากันมามุงเบิ่งคักแท้ ว่าซั่น เหลียวไปเห็นซากไก่บักโจร ลาวก็ฮากซั้นแหล้ว กินไส้ไก่ดิบบ่ฮีดเนาะ ก็เทิงคาวเลียดแหน่พู้นละ ลาวบ่ฮู้โตเลยว่าเฮ็ดหยังไปแหน่ ลาวว่า เทื่อสุดท้ายฮู้โตก็ตอนพวมนั่งกินข้าว แต่ว่าลาวผัดเป็นซาปลายตีน สิแม่นนั่งทับหม่องเล็บหอบ่น้อ ลาวคิด ลาวย่างตำตอไม้มาเมื่อวาน เล็บตีนลาวเลยหงเลียด แฮ่งนั่งแฮ่งซาคัก ว่าสิเดมือไปจับเบิ่ง อยู่ๆ ลาวก็บ่ฮู้เมื่อโตเลย พากันลงความเห็นว่า สิแม่นปอบเข้าแฝงลาวซะใดบุ ไปหาไล่กินของดิบอยู่เนาะ คันแม่นก็สิเป็นปอบลิงโตที่คนพากันเห็นนั่นล่ะ ปอบมันเข้าทางบาดเจ้าตั๊วนี่ มันสิหาหม่องเข้านำฮูทวารทั้งเก้า คันทวารมันบ่เปิด มันก็สิเข้านำป่องขาด บ่ซั้นก็เล็บมือเล็บตีน ดีว่ามันมีแนวกินหลาย อิ่มท้องมันได้ บ่ซั้นมันสิจับเจ้ากินนำเลยล่ะแม่ใหญ่หง่า หมอธรรมสิทธิ์ว่า ลาวเป็นหมอธรรมบ้านนี้ละ สมัยปอบแม่ใหญ่ดาพ่อใหญ่มี ก็ลาวนี่ละ เป็นผู้ซอยไล่ออกจากไทบ้านนั่น แต่ว่าตอนนี้ลาวก็พวมเฒ่าหลายแล้ว ก็บ่มีผู้สืบทอดปานใดดอก สมัยนี้คนเขาบ่นิยมเป็นหมอธรรมแล้วเนาะ มันเรียนยาก มีซุมหมอใหม่ๆ ขึ้นมาแหน่ แต่ก็หาเก่งๆ บ่ได้ ย้อนมีข้อคะลำหลาย คนก็บ่อยากเรียนปานใด กะเทิงยุคสมัยมันเปลี่ยน จิตใจเพิ่นก็บ่แข็งส่ำหมอธรรมสมัยแต่เก่า ทวารทั้งเก้ามันแม่นหยังล่ะพ่อใหญ่ แม่ใหญ่หง่าลาวก็สงสัย ห้วย มันก็เป็นตาสองข้าง หูสองข้าง ดังสองฮู ปากอันหนึ่ง แล้วก็ฮูดากสองอันตั๊นตั๊ว ซุมนี่ละมันมีฮูอยู่ บ่ว่าน้อยว่าใหญ่มันก็เข้าได้เบิด ว่าตั้งแต่ฮูมันเปิด พ่อใหญ่สิทธิ์ลาวก็บอกวิธีกันบ่ให้ปอบเข้า คันสงสัยว่าผู้ใดเป็นปอบ ให้เอาเล็บตีนนี่จิกขี้ดินไว้ มันๆ เลยเด้ กัดแข้วไสตาไปทางปอบ แล้วก็ท่องในใจว่า กูฮู้เด้อว่ามึงเป็นปอบ กูบ่ย้านมึงดอก ว่าซั่น ห้วย ไทบ้านปีนั้น มีตั้งแต่คนแนมหน้ากัน กัดแข้วกวดกวด ย้อนซุคนเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นปอบเบิดเนาะ เกิบนี่ขายดีคัก หัวเกิบแต่ละคู่นี่ สอดซอวอแซแว ยามย่างไปก็จิกตีนไปนำ ย่างลากเกิบเนาะ ซุมเกิบสุบนี่บ่ปานใด แต่ว่าเกิบคีบนี่แหล้ว หัวหลุดง่ายคือหยังนี่ พอแล้วเรื่องพ่อใหญ่ปิงก็ได้เสียหมูน้อยสังเวยปอบแม่ใหญ่งาไปสองตัว ก็บ่ได้ว่าย้อนปอบดอก ได้เสียค่าปรับให้กันคือเก่า แต่ว่าก็บ่ได้เอาความหยังกันหลาย พอให้พ่อใหญ่ปิงบ่ได้ลุบทึน คนก็พากันสงสัยแล้ว แม่ใหญ่งาลาวกินหลายกะด้อกะเดี้ย เอาไปไว้ทางใด ก็สิแม่นปอบนั่นล่ะมากินต่อ ออกจากแม่ใหญ่งาแล้ว ก็บ่ทันเห็นมันได้เข้าผู้ใดอีกดอก โดนเติบ จนคืนหนึ่ง เสียงหมาทางบ้านแอดดังขึ้น หอนอ้อมบ้าน หอนตั้งแต่ตะเว็นบ่ทันได้เบิดพู้นละ ไทบ้านก็พากันเข้าบ้านแบบบ่ต้องนัดหมายกันเลยแหล้ว เสียงเอกอากดังมาแต่ทางคุ้มใต้ ทางนั้นมันสิมีเฮือนคนหลายเด้ เพิ่นสร้างติดๆกัน อยู่กันเป็นเหง้าเป็นเหง้า อยู่หั้นมันสิมีเฮือนแม่ใหญ่ปา ลาวสิเป็นผู้อ้วนๆดอก ขาบ่ค่อยดี ปวดหัวเข่าดู ลาวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวน้อยๆ ถ้วยละ 5 บาท แซ่บๆ แอดสิขอเงินแม่ไปกินซุมื้อ อีแม่ ขอเงินแหน่เด้อ เอ้อ จักลาวได้ยินบ่ได้ยิน แต่ว่าแอดตอบเอง พู้นแหล้ว ซื้อมาแล้วมานั่งกินนำน้องแล้วสามคน ปั้นคำข้าวใส่ใหญ่ๆซะแล้ว อุ้ย บ่ต้องกินเลยข้าวแลง เป็นเด็กน้อยกินหยังมันก็แซ่บเบิดละเนาะ เสียงเคิ่งค้าง โอ้ อ้าว ชิวชิว ไป ไป มันเป็นเสียงคนเคาะกะละมังเคาะเหล็ก สังกะสีหมู่นั่น ย้อนแม่ใหญ่ปา ลาวหัวตาแล้วเวียกปิดร้าน ล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้ว ลาวก็สิเฮ็ดแนวอยากแนวกินสู่แม่ใหญ่เฒ่ากิน เลยย่างไปเก็บผักข้างเคียงฮั้ว ลาวเฮ็ดเป็นหนานไว้หลายเติบ พวมก้มถักเทียๆเก็บอยู่ ลาวผัดแนมไปเห็นหลังผู้ใดไวๆ ย่างเข้าไปในผักกะตูเฮือนลาว ใส่ชุดดำๆดอก มันก็มืดเด้ตอนนั้น ลาวผัดลืมเปิดไฟในเฮือนไว้เนาะ สงสัยสิเป็นหลานบ่ ว่าซั่นลาวคิด ลูกลูกชายลาวนั่นละ แต่ว่ามื้อนี้มันพากันไปนอนท่งบ่แม่นติ คือมันลืมเอาอิหยังไปเลยเข้ามาบ่ เพิ่นคิด ก้มเก็บผักต่อละ บ่ทันโดนก็ได้ยินเสียงคือยังแม่ใหญ่เฒ่า ลาวจับหยังดึกอยู่ในเฮือน สิแม่นซุมถ้วยซุมชามที่แม่ใหญ่ปาลาวบ่ทันได้ไปเก็บมาตั้งวางเว็นละ ย้อนคาแต่ยากนำขายของ เสียงฮ้อง เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงแม่ลาวนั่นละ ย้อนลาวเว้าบ่เป็นความแล้ว สิแม่นฮ้ายหยังให้เหลนอีกละน้อ ลาวก็เลยย่างไปเบิ่ง แม่ เจ้าดึกหยังเดี๋ยวนี้ เว้าบ่ทันได้เบิดความดอก แม่ใหญ่เฒ่าก็ดึกหมอนมาทางลาว ถืกขาแม่ใหญ่ปา ห้วย แม่นหยังละบาดนี่ ลาวก็เลยย่างไปเปิดไฟ เหลียวไปทางบ่อนแม่ใหญ่เฒ่า เห็นลิงดำตัวบักใหญ่ ยืนอยู่เทิงปลายเตียง แม่ใหญ่เฒ่าตาเหลียกย้านเทิงสั่น ลาวจับได้อิหยังกะดึกไปทั่ว ฮ้องเอ้ เอ้ ตาลาวก็แฮ่งบ่ดีเนาะ แต่ว่าลิงมันยืนอยู่ใกล้ปานนั้น ลาวก็สิเหลียวเห็นตันตั่ว แม่ใหญ่ปาบ่จักคำสิเฮ็ด ลาวก็ฮ้องสุดขีดสุดยัน แล่นออกมานอกเฮือน เอิ้นคนมาซ่อย เทิงเคาะหม้อเคาะแหก เทิงสังกะสีแหน่หมู่นั่นแหล้ว นำว่าซั่น ไล่ลิงดำใหญ่ แม่ใหญ่ปาฟ้าวแล่นกลับคืนมาหาแม่ ก็เห็นตั้งแต่ลาวนั่งฮ้องไห้สั่น ห้วย พ่อใหญ่คูณก็ได้มาเอิ้นขวัญให้นั่นแหล้ว แต่ว่าจักปอบมันเข้าไปแล้วก็บ่ฮู้ ย้อนผู้เฒ่าเนาะ ธรรมดาลาวก็บ่ค่อยปากค่อยเว้าอยู่แล้ว มีแต่นั่งแต่นอนอยู่เทิงบ่อน เบิ่งบ่ออก ผ่านไปบ่พออาทิตย์ก็ได้จัดงานเฮือนดีนั่นแหล้ว ห้วย ซุมผู้เฒ่าไทบ้านนี่แล่นหาใบหนาดใบเป้า มาหนุนบ่อนกันเบิดซุคน